ครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมแฮกเกอร์อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอนแฮกเกม Leapfrog Base โอเค มาดูกันเลย ก่อนอื่น นี่เป็นเว็บนะ เว็บที่ผมโหลด เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ ทุกคนคงน่าจะโหลดเป็นละ ก็มี mod มี OBB ตามปกตินะนี่ผมโหลดมาละ ผมก็เข้าไป ที่แอปของผมโอเค กดติดตั้งนะ ติดตั้ง รอสักครู่แป๊บนึงแป๊บเดียวนะ ก็นานแล้วเนี่ย เสร็จละ กดเสร็จสิ้นห้ามกดเปิดเด็ดขาด เด็ดขาดอันนี้ ไฟล์ล่าสุดแป๊บนึงนะในคำตอบภายใน โอเค พอเราได้ไอตัว OBB ใช่ไหม ให้เราแตกไฟล์ก่อน ขั้นแรกแตกไฟล์ก่อน แตกไฟล์เสร็จเราจะได้เป็นไฟล์นี้ เป็นโฟลเดอร์ กดเข้าไปนะ แล้วก็ไอโฟลเดอร์ข้างบนมา ที่มันเขียนว่า com del leapfrog base โอเค กดคัดลอกไป ผมกดตัดแล้วกัน ผมจะไปวางที่ไหน นี่ผมจะวางตรงนี้ Android ของผมมันเป็น Data นะ แต่ของทุกคนให้ไปวางที่ OBB OBB นะ ฟังผมดีๆ ไปวางที่ OBB ผมกดวาง ผมรอแป๊บหนึ่งได้ละ โอเค มาทำการเข้าเกมกันดู ว่าจะได้หรือเปล่า กด close แป๊บนึงทำไมมันขึ้นโหลดล่ะมันขึ้นโหลดอ่ะ อันนี้น่าจะผิดพลาดนะ งั้นรอแป๊บนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูว่าถ้ามันได้ก็ผมจะปล่อยคลิปไป โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอมันโหลดก่อนหน้าผมว่ามันจะน่าโหลด จะโหลดไฟล์เพิ่มเติมของมันละ ถ้าไม่ได้ก็ผมจะไม่ปล่อยไปละกันนะ เพราะว่าเสียเวลาทุกคนดูด้วย ช่วงนี้กดไอ้นี่ไปก็ได้นะ กดข้ามไปหรือกอไปก็ได้ รอสักครู่ เกมนี้มันจะไม่ใช่เน็ตนะ มันก็ ไม่ใช่ โหลดช้าเพราะเน็ต เพราะว่าเน็ตผมเร็ว เป็นเพราะเกม เพราะว่า คนโหลดเยอะ มันเกมที่แบบ คนเล่นเยอะด้วย อาจจะขึ้นขึ้นลงลงโหลดไม่เต็ม speed ก็รอแป๊บนึง แนะนำว่าถ้าขี้เกียจรอก็ ให้กดข้ามไปหรือกรอไปก็ได้นะ รอสักครู่แล้วกัน ครึ่งหลอดแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง นี่เลยตัวร้าย แนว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 อ้าว ได้ยินไหมได้ยินไหม เพราะซะด้วย อะไรอะไร เสียงมันไม่ค่อยมีครับ ตั้งค่าเสียงก่อน เหมือนจะ หน่วงๆนิด
ไรเธอไม่เคยหันมาเลี้ยวแลไม่เคยหันมาแยแส
โอ้โห ดังเลย
ไม่เคยที่จะสนใจ
ดังดังดังเกินไป แถวบ้านผมคนนอนหมดละ
สู้เขาไม่ไหว
เพลินเพลินเพลินรอรอรอ ผมขี้เกียจตัดไง รอแบบนึง
แค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขาแล้วเหตุใดเราจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
โยโย่ <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวมาดูในเกมกันว่ามันจะแฮกได้หรือไม่ได้
มาจ้องมองและลองสนใจ
แต่ตอนสุดท้ายก็คงต้องตายในตอนจบ <laughs> เสียงอุบาทชาติชั่วมาก แป๊บนึง
แต่ก็รักเธอสุดหัวใจ
ก็นานดีนะ
รู้ไว้
แต่เวอร์ชันก่อนผมลงผมไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะ
รักเธอ
นี่เวอร์ชันนี้นะผมลงแล้วมันเป็นอย่างนี้ ลองไหมเดี๋ยวผมลองออกเข้ามาดีกว่า
เป็นอย่างนี้ สักกี่ที ก็แพ้
เหมือนมันจะหน่วงๆนะแป๊บ
ท้ายต้องจมอยู่กับน้ำตาความเฉยชาและความเสียดาย
กลัวแล้ว ไม่ได้อัพคลิปนานแล้วนะ คิดถึงกันแย่ละสิ อ่ะโอเค มาดูในเกมกันเลยว่าจะแฮกได้หรือไม่ได้ แต่เพื่อดำเนินการ เอาแล้วลุ้นละ ชื่ออะไรดี ตกลงไป R 3535แล้วกัน โอเค เสร็จสิ้นยอมรับกดเสร็จสิ้น โอเคนะ ดูเงินดูอะไร โอเค ผมลองซื้อของให้ดูแล้วกัน อาจจะต้องรอเวลาที่มันโหลดนะ เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อนนะไม่ได้ยิน นี่แฮกได้แล้วนะ อาจจะรอเวลาตอนที่มันโหลดเข้าหน้าเกมเลย ผมว่ามันเป็นเพิ่งอัปเดต ผมลองซื้อให้ดู วันนี้เลย ผมลองอ๋อโอเค ซื้อได้นะ ตัวไหนดี ตัวสุดท้ายแล้วมา โอเคนะ ซื้อได้ ซื้อของได้ตามปกตินะครับ เล่นออนไลน์เล่นอะไรก็ได้นะ ซื้อ อาวุธมาทีเด็ดเลย อันนี้เลยเนี่ย อันนี้เลยทีเด็ดทีเด็ด ทีเด็ดทีเด็ด อาจจะไม่ค่อยทีเด็ดนะ ก็ซื้อได้ทุกอย่าง สมบูรณ์ปกตินะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชม คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็โปรดกดติดตาม กด ซับ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย